ก่อนไปเฮ็ดงานมื้อนี้เอาเข้ามาซี่เอาเข้ามาซี่โอ้ยคือบ่มีคนอยู่เนาะลงซี่นี่เนาะ เออบัดเนี้ย เอาเข้าลงจังได้ละสามทุ่งสี่ทุ่งพอพี่น้องอยู่ล่างรถวะ วะจอดอยู่ล่างรถ วันนี้ไม่มีใครอยู่โรงสีเลยซี่บ่เนาะเพิ่นซี่เขาบ่เนาะบัดเนี้ย <laughs> เออโอ้บัดเนี้ย ไม่มีคนอยู่โรงสีเลยผมจะเอาลง <laughs> ปกติคนก็บ่ใครอยู่โรงสีดอกโรงสีบ้านไรหามนี่นะ ก็มาลงไว้เรื่อยอยู่ มันนี่บ่มีเขาจักทุ่งบ่มั่นใจว่าเราเฮ็ดงานบ่นี้นะ อืมบัดนี้ถามเบอร์โทรสิหึ เดี๋ยวหาเบอร์โทรเราก่อนโทรถามก่อนเด้อ ลงไว้แล้วว่าบ่ซี่มันสิยากก็อีก เบอร์โทรนี่เหรอโอ้เดี๋ยวก่อนนะผมโทรศัพท์ก่อนก่อนที่จะเอาเข้าลงเจ้าอีกเดี๋ยว <laughs> เห็นแล้วเห็นเจ้าของลงซี่ตอนแรกเขาว่าบ่เห็นแน่ก็ว่าโอ้ยเอาเข้าลงในเพิ่นซี่ซี่ให้บ่เนาะว่า
พอแล้ว
บัดนี้ บัดนี้ละเรา บัดมาเอาแล้วโยกบ่ไว้เอาให้ใส่อันละเครื่องแน่เด้อเอาใส่ทุ่งเดียวแล้วโอ้ย ยกบ่ไหวบ่มีคันมีคนยกซอยกับใครในลังเทียมบ่มาบ่พอผู้ใดนะ
อยู่บ้านหลังนู้น
เอาใส่อันละเครื่องละเครื่องให้เด้อ เอาข้าวลงเรียบร้อยแล้วไปทำงานก่อนนะครับคุณป้า ลงสีบ้านไรไทม์ตอนเย็นหลังเลิกงานก็จะมาเอาข้าวเหมือนเดิมครับผม โบเรียจากมากก็ สี่อยู่ว่ามื้อนี้เนาะ
เออเอาจนเบิดไปก่อน
จะเอาจน <laughs> บ่มีเวลามาด้วยนะ
เป็นข้าวเบิดเนาะ
เออคันบ่เบิดกับแม่นบ่ได้มา
แม่น เอาจนเบิดจนเกลี้ยงมานะ
เออผูนะผูนะเบิดผูนะจนเบิดจนเกียงอีหลีเนาะ ป๊าดตายคักตายแน่ คนมีประจำเดือนมา คน คนมีจำประจำเดือนบ่เบิดเลียดเอามาเก็บภูเราภูเราตายเลยฉันว่านะตอนแรกนะอู้เขียวอึมลืมนี่นะพี่น้อง ไปเฮ็ดงานก่อนไปเฮ็ดงานก่อนที่สวยแล้วพี่น้องสมิละสมิละ โอ้ยฝนตกลินแล้วได้เวลามาเฮ็ดงานฝนตกลินแล้ว อันนี้ถนนเลยนาดวงพี่น้อง มาเข้ามาสี่ เข้ามาสี่ก็เลยได้มาบ้านบ้านไรถาม ก็เลยได้มาเส้นเลยนาดวง ฝนตกพำพำแม่ดำกลางลมไปเดินก้มๆอยู่ข้างนี่อย่างวะ หืมบัดนี้เนี่ย บรรยากาศคือเป็นเช่นนี้วะ ฝนตกถนนลื่นคอยไปคอยมาเด้อพี่น้องเด้อขับรถขับลานะ มืนจังก่อมันมืนขี้ยางยามฝนตกนะพี่น้อง ฝนตกพอลินลินนี้นะมืนดีเก่งแห่งถนนแถวเป็นภูสันๆเด้อมืนจังเด้อทางภูเลียด้านซ้ายนายแห้วคอยไปคอยมาเด้อพี่น้องเด้อด้วยรักและเป็นห่วง จังหวัดเลยบ้านเฮามันทางคดทางโค้งทางปักสมพุนกระโค้งเก่งก็ผูกกระไล่เก่งก็ปักสมกระไล่ ด้วยรักและเป็นห่วงจ้าทาลีกันโค้งพอปันกันจ้าภูเข้าก็มีเนอยู่จ้า เออ แต่ละอำเภอแต่ละอำเภอเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับฝนตกฝนลงจ้า